อาหารนกกรงหัวจุกบานาน่ามีส่วนผสมของหลากหลายสิ่งจำเป็นสำหรับนก ผู้ที่ใช้บานาน่าเป็นประจำประสบความสำเร็จในสนามแล้วมากมาย นกแข็งแรง ขนสวย ขยันร้อง น้ำเสียงดี สมบูรณ์มากขึ้นและพร้อมแข่งขัน ใหม่ อาหารนกบินหลาบานาน่าสุดยอดอาหารเม็ดสำหรับนกบินหลาอีกตัวที่บานาน่าขอแนะนำบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร มีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ กองบรรณาธิการนิตยสารเจาะสนามนก ขอเสนอรูปแบบการอ่านแบบใหม่ บนโทรศัพท์มือถือของท่าน โดยเรานำเอานิตยสารเจาะสนามนก มาให้ท่านดาวน์โหลดอ่านได้บนสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆ ในระบบ4สีทั้งเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Bookstore หรือ B2S Bookstore แล้วแต่ค่ายมือถือของท่าน สามารถอ่านได้ใน iPad iPhone Samsung และสมาร์ทโฟนทุกชนิด อ่านสนุก อ่านมัน มีสีสัน ได้ความรู้สาระเพียบ อ่านเจาะสนามนกแบบสี่สีทั้งเล่ม บนสมาร์ทโฟนของท่าน เริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เป็นต้นไป อาหารนกกรงหัวจุกตูฮาน มีส่วนผสมของไข่มดแดง ตั๊กแตน แกงส้มใต้ หนอนไผ่ วิตามินที่จำเป็นสำหรับนก เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเสริมสร้างความสมบูรณ์ของน้ำขน ทำให้นกร้องและเล่นจัดในที่สุด มีทั้งสูตรแข่งขันแบบขวด และสูตรสำหรับนกถ่ายขนแบบซอง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อเต่าโคราช 081 878 1795 081 878 1795 นิตยสารเจาะสนามนก นิตยสารของคนรักนกแข่งขัน ทั้งนกกรงหัวจุก นกเขาชวา และนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาด วางแผงทุกกลางเดือน เจาะทุกสนาม เจาะทุกช่างกรง เจาะทุกบ้านเซียน เจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน คราวนี้ก็มาถึง อีกหนึ่งมิตินะครับของสะสมของพี่กบนะครับ คือ กรงนกครับผม ก็พี่กบนี่ก็เรียกว่าเล่นมา เรื่องนกเนี่ยนกเขาเนี่ยนะครับทั้งนกเขาชวาแล้วก็นกเขาใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่สุดยอดนะครับ วันนี้ก็คือที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมเนี่ยก็คือสุดยอดของกรงนกเขาใหญ่นะครับในประเทศไทยเนี่ยไม่มีแล้วนะมีลูกนี้นะครับผม
ครับ
อยากให้พี่กบอธิบายถึงกรงนกเขาใหญ่ว่ามันมีกี่รุ่นกี่แบบมีมาตั้งแต่สมัยไหนยังไงครับผม
ครับกรงนกเขาใหญ่ที่มีฝีมือสมัยรัชกาลที่3ลงมา
ครับ
จนถึงรัชกาลที่5เนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีกรงนกที่ทำด้วยฝีมือจริงๆ
ครับ
นะคือท่านชื่อนายเล่นะนายเล่กุลมา
อืมครับ ครับ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเพราะท่านเป็นช่างฝีมือที่ เป็นปูชนียบุคคลที่พวกนกเขาใหญ่ต้องรู้จัก
ครับ
นะฮะเพราะว่าท่านเป็นคนเดียวที่จะสร้างกรงนี้ได้สวยที่สุด สมัยนั้นกรงใบนี้แพงมากนะครับใบหนึ่งตกประมาณบาทกว่า
อืม บาทกว่านะครับท่านผู้ชมหรือ2บาทนะครับแพงมากแล้วนะครับสมัยก่อนนี้
บาทหรือ 2 บาทนะฮะ ครับ ค่าแพงมากแล้วก็จะเสร็จได้เนี่ย คือท่านเป็นนักเลงหัวไม้
ครับ
นะครับท่านเป็นนักเลงหัวไม้ ท่านเมาเมื่อไหร่ท่านต้องตีหัวคน
โอ้โหท่านผู้ชม
นะฮะท่านนักเลง ครับท่านเป็นนักเลงมาก
ครับผม ครับ
แล้วก็ท่านพอท่านติดคุกเนี่ยนะฮะพอท่านไปโดนจำคุกเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็จะนั่งสร้างกรงเนี่ย
อืมครับ
พอออกมาก็เสร็จใบหนึ่งพอดีเลย
อื
นะครับก็ขายได้กูตีมึงอีกกูเข้าอีก
ม <laughs>
นี่คือประวัติท่านนะ
อืมประวัติของนายเล่ครับ
ผิดถูกอะไร คือที่เล่ากันมานะเล่าต่อมา
เล่าต่อกันมา ครับ
จนลูกชายท่านเนี่ยเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แต่ตอนนี้บวชอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ผมยังไปกราบท่านเลยท่านเป็น
อืม
ตอนนี้ลูกท่านก็คง80กว่าแล้วอายุ
ครับครับ
นะครับเป็นพระแล้วตอนนี้ท่านลูกท่านเป็นผู้การตม.เก่า
ครับ
ผมยังจำได้ผมเป็นร้อยตรีร้อยโท
ครับ
แล้วใบเนี้ยท่านสร้างมาเป็นสร้างพิเศษ
ครับ
ที่พิเศษเพราะอะไรเพราะว่า ต่อด้วยงาหมด
อืม
นะฮะงาสมัยโบราณเนี่ย
ที่เห็นขาวๆนี่เป็น
ครับนี่ที่
งาช้างทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
งาช้างหมดเลยนะครับและงานี่ไม่ใช่ว่าสมัยนี้เรากลึงได้
ครับ
มีเครื่องกลึงสมัยนั้นท่านตะไบด้วยมือตัวเองนะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วก็
ด้วยมือตัวเอง
แทบจะเท่ากันทุกอันเลยครับผมเป๊ะเลยนะครับ
ครับ มีทั้งล่างทั้งบน
ขนลุกเลยครับเนี่ย
นะครับ สมัยใหม่เนี่ยเราช่างที่ทำเนี่ยเก่งๆก็ทำได้แต่ว่าจะติดอยู่ตรงที่ประต
ครับ อู๋อครับ
เนี่ยนะฮะ การต่อประตูเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับเป็นประตู
เป็นต่อประตู
คืออันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับนี่จะเป็นงาที่ต่อสมัยนี้ต่อประตูไม่เป็นนะแล้วประตูสมัยก่อนเนี่ยจะเหมือนมีล็อกอยู่
อืม ครับ
เวลาเปิดเนี่ยไม่ใช่เปิดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ต้องดันตรงนี้นิดหนึ่ง
อ
ดันตรงนี้แล้วจะขึ้นมาล็อก
ืม ครับ
นะเวลาปิดก็จะล็อกลงไป
ครับอ๋อนั่นนะกรึบเลยครับอืม
นะจะล็อกปึ๊บเลยนะฮะ แล้วการเล่นกรงเขาใหญ่เนี่ยที่บอกเมื่อกี้เราพูดถึงโถสมบัติเนี่ยทำไมถึงเบาเพราะว่า
ครับ
กรงเนี่ยเขาจะต้องเบาที่สุด
อืม
นะไม่ให้ไม้นี่ยืด นะฮะไม้ต้องไม่ยืด
อืมอ๋อถ้าสมมติว่ากรงหนักปุ๊บเนี่ยไม้จะยืดเสียรูปเสียทรง
ฮะไม้นี่จะยืดจะตรงเสียทรงราคาตกทันที
กลายเป็นสุ่มไก่ครับท่านผู้ชม
ราคาจะไม่สวยเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่เขาเอาทำไมทุกอย่างต้องเบาหมดเนี่ย
อืม
ก็ถึงได้บอกว่า ไปขโมยโถแป้งภรรยามาดีกว่า
นี่นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับที่ใส่อยู่ในนี้นะครับ
นะฮะ เนี่ยนะครับ เอามาแล้วก็มาใส่เป็นมันเบามันเบามากนะครับเพราะแป้งสมัยก่อนแป้งเป็นเม็ดนะไม่ใช่แป้งผง
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็เป็นอันนี้แล้ววิธีการถือนกกรงนี่ต้องสอนกันด้วยแหละ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
อืมครับ
ไม่ จับต้องจับอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นที่จับนะครับที่เขาดีไซน์มานะครับ
ที่จับนะ ดีไซน์เพื่อมาจับตรงนี้
เพื่อมาจับตรงนี้นะครับ
ครับผมเด็กๆเนี่ยผมไปจับอย่างนี้ผมโดนผู้ใหญ่นะฮะ ท่านเจ้าคุณท่านตีมือเป๊ะเลยบอกให้หนูครับ
อืม อืม
จับไม่ถูก
อืม
หนูต้องจับอย่างนี้ลูกนี่
อืม
สอนให้จับเพราะฉะนั้นในืการจับวงพระใหญ่ต้องจับอย่างนี้
อ มครับ ครับ
นะครับแล้วตรงเนี้ยฝีมือจะต้องเป็นเงิน นะครับเป็นเงินแท้ๆเลยแล้วถ้าเกิดมีฝีมืออีกจะ เขาจะแกะลาย
อ
เนี่ยเป็นืลายสวยเลย
ม ครับครับครับ
นะครับนี่คือ
อันนี้ก็คือช่างนายเล่
นายเล่โดยเฉพาะเลยกุลมาเลยแม้กระทั่ง
นายเล่กุลมาเลยนะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมขนลุกแย่เลยครับเนี่ย
รางดิน ครับ รางดินเนี่ยจับขอบด้วยงาช้างนะครับเป็นงาช้างจับขอบฝีมือมากไปนี้
ก็เป็นงานมืออีกเหมือนกันเป็น handmade
เป็นงานมือทั้งหมดไม่มีนั่นเลย
ซี่นี่เหลามือไหมครับ
มือหมดเลยครับรับรองท่านไม่มีเครื่องสมัยก่อนเราไม่มีเครื่อง
แล้วก็ลูกนี้ก็น่าจะพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าตรงเขาเรียกอะไรนะครับพี่นี้คำธนู
นะฮะ ฮะ เขาเรีย กดิ้วฮะ
ดิ้วนะครับตรงดิ้วเนี่ยปลายทั้งสองด้านของดิ้วนะครับ
ตรงเนี้ยนะ ครับ เป็นรูปชฎา
เป็นรูปชฎาครับท่านผู้ชมแสดงว่าไม่ได้ทำให้บุคคลทั่วไปแน่อันนี้นะครับ
ครับไม่ได้ทำอันนี้ต้องทำพิเศษไปที่ทำพิเศษให้ใครต้องเป็นให้คนใหญ่คนโตมากอันนี้นะครับถึงได้
จำให้เจ้านายแน่ๆครับ นะครับนี่ถือว่าสุดยอด
อันนี้ถือว่าสุดยอดใบนี้เก่ามาก
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่สาแหลก
สาแหลกครับ
หกสาแหลก
ครับผมส่วนใหญ่จะเป็น4แต่นี่เป็น6 นะครับ
เป็นหกนะครับท่านผู้ชม
สาแหลกเนี่ยจะเป็นหวายนะครับแต่หวายเนี่ยก็จะเอาผิวหวายอีกทีมาพันในรอบหวายจริงๆนี่เพราะนั้นรูปนี่จะเป็นเหมือนเส้นเดียวกันนี่ถือว่าฝีมือ
ครับ ครับ อ๋อจริงด้วยครับท่านผู้ชม
นะครับถือว่าฝีมือ
ไม่สะดุดเลยนะครับรูปไปนี่ก็คือเหมือนเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ
นี่ต้องกงฝีมือต้องแบบนี้นะครับแม้กระทั่งลูกขัดลูกตรงนี้
ครับ
กำไลเนี่ยเขาเรียกกำไลเนี่ยนะ
ครับ
นี่ต้องเป็นงาหมดกลึงเองทำเองท่านทำเอง
ลูกนี้ราคาประเมิน
โอ้ประเมินไม่ได้หรอกครับ
เป็นล้านนะพี่
ผมว่าน่าจะถึงนะฮะ
เป็นล้านนะครับท่านผู้ชมขนลุกคุยไปขนลุกไปไม่กล้าจับเลยไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าแล้วขนลุกนะครับอันนี้ก็คือเป็นยุคแรก
น่าจะถึง ยังไม่มีใครมา ครับนี่ยุคแรกเลย
ของกรงที่เรียกว่าฝีมือที่สุดเลยนะครับก็คือกรงนายเล่กุลมา
ครับ ในเล่นี่เป็นถือว่า
เราจะดูยังไงครับว่าเป็นนายเล่พี่เขามีตอกสลักตอกอะไรไหม
ฝีมือไม่มีแต่รู้ว่า
ไม่มีนะ
ถ้าเกิดในเล่แล้วพื้นจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะจะ
อ๋อครับ
มีอีกท่านหนึ่งคือหม่อมเชื้อกับหม่อมชาย
ครับ
ที่ฝีมือเกือบเท่าในเล่
ครับ
แต่มีข้อเสียคือไม่ถามว่าข้อเสียข้อดีผมไม่ทราบอะแต่รู้ว่า
ครับ
สองคนพี่น้องเป็นฝาแฝดกัน
ครับ
นะครับหม่อมเชื้อกับหม่อมชายเนี่ย หม่อมเชื้อท่านทำกรงเนี่ยฝีมือท่านดีมากแต่ท่านทำสแลกไม่เป็น
อืม
หม่อมชายทำสแลกเป็น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่ทำกรงไม่ได้
ทำกรงไม่ได้
โอ้โห
นะครับนี่สนุกแต่ข้องท่านหม่อมเชื้อหม่อมชายฮะ
โอ ครับก็เอามารวมกัน
พื้นเนี่ยจะกว้างหน่อย
อืมครับ
ไอ้ซี่ไม้ข้างล่างจะกว้างออกมาหน่อย
ครับอืม
นะฮะเนี่ยเขาเรียกหม่อมเชื้อถ้าบอกคุณอยากได้ฝีมือของท่านเนี่ยคุณต้องเขาไม่ถูกกันนะครับสองคนพี่น้องเนี่ยเขาไม่ถูกกัน
ต้องไปเอาสาแหลกที่หนึ่ง
ต้องไปเอาสแลกมาที่หนึ่ง
แล้วเอากรงอีกที่หนึ่งมาอืม
แล้วไปเอากรงที่หนึ่งผมมีไว้ไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่าอยู่อีกที่หนึ่ง
อืมครับอันนี้เป็นยุคแรก
นะฮะอันนั้นแต่ฝีมือสวยมาก
ครับ
ฝีมือยุคไล่ๆกันตอนนั้นนะฮะหม่อมเชื้อหม่อมชาย
นิตยสารเจาะสนามนกนิตยสารของคนรักนกแข่งขันทั้งนกกรงหัวจุกนกเขาชวาและนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาดวางแผงทุกกลางเดือนเจาะทุกสนามเจาะทุกช่างกรงเจาะทุกบ้านเซียนเจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน กองบรรณาธิการนิตยสารเจาะสนามนก ขอเสนอรูปแบบการอ่านแบบใหม่ บนโทรศัพท์มือถือของท่านโดยเรานำเอานิตยสารเจาะสนามนกมาให้ท่านดาวน์โหลดอ่านได้บนสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆในระบบ4 สีทั้งเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Bookstore หรือ B2S Bookstore แล้วแต่ค่ายมือถือของท่าน สามารถอ่านได้ใน iPad iPhone Samsung และสมาร์ทโฟนทุกชนิด อ่านสนุกอ่านมันมีสีสันได้ความรู้สาระเพียบอ่านเจาะสนามนกแบบสี่สีทั้งเล่มบนสมาร์ทโฟนของท่าน เริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เป็นต้นไป อาหารนกกรงหัวจุกบานาน่ามีส่วนผสมของหลากหลายสิ่งจำเป็นสำหรับนก ผู้ที่ใช้บานาน่าเป็นประจำประสบความสำเร็จในสนามแล้วมากมายนกแข็งแรงขนสวยขยันร้องน้ำเสียงดีสมบูรณ์มากขึ้นและพร้อมแข่งขัน ใหม่ อาหารนกบินหลาบานาน่าสุดยอดอาหารเม็ดสำหรับนกบินหลาอีกตัวที่บานาน่าขอแนะนำบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ อาหารนกกรงหัวจุกตูฮาน มีส่วนผสมของไข่มดแดง ตั๊กแตน แกงส้มใต้ หนอนไผ่ วิตามินที่จำเป็นสำหรับนก เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเสริมสร้างความสมบูรณ์ของน้ำขน ทำให้นกร้องและเล่นจัดในที่สุด มีทั้งสูตรแข่งขันแบบขวด และสูตรสำหรับนกถ่ายขนแบบซอง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อเต่าโคราช 081 878 1795 081 878 1795